สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาอยู่กับ KCC รถ ตักล้อยางครับนะรถตักล้อยางแต่ว่าพลังงานไฟฟ้านะครับ
ไม่เบียด
แล้วก็ใช้เครื่องในการปั่นนะครับ ปั่นชาร์จแบตเตอรี่ในตัว นี่ครับ ENSIGN น้อง ENSIGN ดูแลโดย KCC หรือว่าเฮียโชคเฮียโชคครับ เฮียโชคเชิญครับ
ครับ
ออกสื่อหน่อย สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เฮียโชคครับดูแล KCC
เบญจรัตนาพรครับกรรมการผู้จัดการKCC Machinery ครับ
ครับ
ชวนดูครับรถตัก
เดี๋ยว
รุ่น
100% เราก็ใช้อยู่นะครับ
รุ่นแรกของโลก
รุ่นแรกของโลกอ่ะ
Yes
โอ้โหน้ำหนักเฮีย
นี่รุ่นแรกของโลกเป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องชาร์จ
ไม่ต้องชาร์จ
พี่ชาติอยากรู้ว่าทำไงเดี๋ยวพาไปดู
โอเคครับมันจะเป็นเครื่องยนต์เนาะ เนี่ย
เป็นรถไฟฟ้าแต่ไม่ต้องชาร์จ
ไม่ต้องชาร์จนะพี่น้องจำไว้ บอกว่า
ทำ โดยแก้ปัญหาโดยเอาเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กมาปั่นไฟเข้าแบต
อ๋อมาปั่นไฟนะครับนั่นนี่เครื่องยนต์เนาะ นี่ครับเครื่องยนต์ ปั่นไฟ
นี่ ระบบไฟฟ้า
ครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงข้างล่างเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้ครับนะ
แบตเตอรี่ก็1 ใน 4ของรถไฟฟ้าทั่วไป
1 ใน 4
ของรถไฟฟ้าทั่วไป
ครับ
ทำให้ราคารถคันนี้ไม่แพงมาก
อ๋อครับผม
แล้วให้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก รถไซส์นี้จาก300แรงเหลือ150แรง
อ๋อครับครับ
เดินแค่2รอบคือ750รอบกับ 1,800
ครับ
ทำให้ประหยัดน้ำมันไป 50%
อ๋อคือชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ
เอา 40-50% ดีกว่าได้แน่นอนเพราะ
ครับ
test แล้ว
ประมาณ300เนาะ ใช้ดีเซลใช่
ใช่ จาก600เหลือ300
ครับเหลือประมาณ300นะพี่น้อง
ใช่ครับ
คือชั่วโมงหนึ่งประมาณ300หรืออาจจะไม่ถึง
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับงานหนักงานเบาเนาะ
ถ้าใช้วันละ12ชั่วโมงก็ ประหยัดกว่าระบบเก่า 100,000 บาทก็ผ่อนตัวเองเลย4
ครับ
ปีได้รถเปล่า
อ๋อครับครับ ตัวนี้ น้ำหนักเท่าไหร่พี่โชค
23 ตัน
23 ตัน
4 คิว
นี่ครับ แล้วก็จะมี
ยาง 26
ตัวอาจจะมีออโต้ครับนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ VIP ข้างในนี่ยาง
ยาง26
ครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจ
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยนี่ครับให้เบอร์นะ
นี่เบอร์อะไรเลย
นี่เลยพี่น้องนี่ครับนะ KCC นะครับ service บริการรับซ่อมอะไรนี่เบอร์นี้เปล่าเอโชค เบอร์นี้เนาะ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ใช่ครับนะจะเอาไปตักข้าวหรือว่าจะเป็นโรงโม่หินตักหินตักทรายได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
ดาวได้ไหมเนี่ยได้เนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
เข้าไปแดนได้ทุกไฟแนนซ์
ถ้าเขาอยากไปดูรถ KCC อยู่ตรงไหนเนี่ย
ติดต่อไปได้เลยครับมีหลายโชว์รูม
อ๋อติดต่อเอามีหลายโชว์รูมครับ
หรือมาดูที่งานนี้ก็ได้
มาดูที่ไบเทคนะครับ
มีหลายวันเพิ่งเริ่ม
ไบเทค
นะครับตัวนี้นะครับ
บางนาครับนะ
ไม่มีแถมนะครับ อีกหน่อยเนี่ยแมคโครก็จะเป็นระบบนี้ก็น้ำมันก็
อ๋อ
ทุกคนจะประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
เห็นเฮีย
นี่คือต้องมาดูเทคโนโลยีนี้เลย
ครับครับ
นี่อันแรกของโลก
ไปดูอีกมุมไหมเดินไปดูอีกมุมไหม
คนไม่ไปดู
<laughs> อ่ะตามเฮียโชคไป ข้างหน้าได้ไหมเนี่ยโอ้ ไม่เจอกันนานครับไม่เจอกันนาน <laughs> เพิ่งมาครับ วันนี้มาคนเดียวอ่ะเฮียโชคเอามียางด้วยอ่ะ
มียางด้วยนี่ไงพี่ยางมีทุกอย่างยาง10 ล้อยางรถตัก
อ๋อคือใค
ยางรถเหมือง
รใช้10 ล้ออยู่
มีอินเดียครับ
อ๋อ
มีอินเดียมีจีน
นี่ แพงไหมนี่ถามเลย เส้นหนึ่ง
ไม่แพงราคา
ไม่แพงนะสนใจก
ใช้ดีมากกว่า
็ KCC นะ
ราคาเรื่องรอง
อ๋อไอรถบรรทุกรถพ่วงอะไรเอามาเอาเลยเนาะ
ใช่รถตักก็มี
รถตักมีทุกไซส์เปล่า
ทุกไซส์ครับของพร้อมส่ง
อ๋อ โอเคครับพร้อมส่งนะ กับ KCC ครับนะอ่ะ เดี๋ยวดูครับ ห้องเก๋ง กว้างขวางนะครับ
บอกแฮมเมอร์เยอรมันลูกละ160,000เองพี่
ไอ้นุ่มไหม
มันนุ่มครับบอกไอ้ใจ
เป็น
ซัดด้วยลม นิ่มแน่นอน
อ๋อ สุญญากาศเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับเครื่องเสียงระบบ
โอเคบอก
ครับ จอทัชสกรีนครับนะ
ใช่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่นั่นเองก็ สนใจนะครับ KCC จัดให้ครับเนี่ยเบอร์ตามนี้เลย หรือว่าจะเข้ามาดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ได้หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 มาดูอีกมุมหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับเครื่องยนต์ที่จะปั่นเพื่อจ่ายพลังงานเพื่อชาร์จนะ นี่ครับชุดชาร์จแบตเตอรี่นะน้องแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
จาก300แรงเหลือ150แรงก็กินน้ำมันตามลูกสูบ
อ๋อครับ อ่ะ
ดูแลง่าย
เป็น อันนี้6สูบเทอร์โบด้วยป่ะ
อันนี้4สูบครับ
4สูบ
4สูบเทอร์โบ
4สูบเทอร์โบนะครับ พัดลมยังไงที่เฮีย
พัดลมไฟฟ้า
ใช้พัดลมไฟฟ้าน้องนะครับเนี่ย
สามารถกลับทางได้ล้างหม้อน้ำได้กลับทางได้
5 ตัว อ๋อคือจะเอาลมเข้าลมออกได้หมดเลย
ใช่ใช่มันหมุนเองกลับไปกลับมาได้ไม่ต้องกลัวหม้อน้ำตัน
ครับ เอ๊ะดูแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย
จะได้อยู่ด้านล่างนี่
ใช่ไหม นี่ครับ
อยู่ด้านข้างมากกว่าด้านข้าง
ข้างไหม อยู่ข้างไหม
อยู่ด้านนี้ฮะ
อ๋อ ไหน โอ้นี่ขั้วมันนะครับเนี่ย
ใช่
เวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนข้างล่างนี่
ใช่ครับ
อ๋อครับ
จะสูง
โอเค
อยู่แค่ช่วงลูกนิดเดียวฮะลูกนิดเดียวทำให้ไม่
ครับ ไม่ใหญ่นี่
20,000 ชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
ครับไม่ต้องกลัวครับแบบ
<laughs> ครับ นี่ครับรอครับรอ รถตัก ล้อยาง ปุงกีก็จะเป็น ตัวตักเท่าไหร่ 4.5 คิวเนาะ
ใช่
ตักได้เยอะครับนะ โรงงาน สำหรับโซนอีสานก็จะเป็น แป้งมันพวกมันสำปะหลังน่ะ
สบายครับ
สบายเลยครับเนี่ย
ตักได้7
คือ
ตัน
โอ้ยกตักได้ 7 ตันนะน้อง
7 ตันสเปคตักได้7 ตันครับ
7 ตันนะตักแต่ละที ก็ สนใจก็นะครับนี่เป็นรุ่น ENSIGN YX 670นะครับHEV นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่ากึ่งไฟฟ้าไหม
เป็นกึ่งไฟฟ้าใช่
กึ่งไฟฟ้าเนาะก็มีทั้งเครื่องยนต์มีทั้งแบตเตอรี่
ใช่
นะครับ เอาง่ายๆครับประหยัดเดือนละแสนหรือไม่ก็วันละ
ประหยัดเดือนละแสน
ชั่วโมงละ300พี่น้องคิดดูอาจจะไม่ถึงนะ
ชั่วโมงละ10 ลิตร
10 ลิตรหรืออาจจะ9 ลิตรหรือ8 ลิตรนะแต่10 ลิตรตีไป10 ลิตร10 ลิตรก็ตอนนี้ก็30หน่อยๆนะครับ30 นิดๆก็สบายมากครับอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณเฮียโชคครับนะเฮียโชคเชิญข้างหน้าหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณเฮียโชค KCC ครับนะ
ครับ ลองมาดูครับ
เราลองมาดูครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ